สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยกับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ ชามนะครับผม trick เกี่ยวกับชามนะครับของ BBR Racing ของเรานะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นชาม PCX XMAX หรือ NMAX ผมใช้เกณฑ์เดียวกันนะครับสำหรับชามของโรงกลึงช่างบิ๊กบุรีรัมย์หรือ BBR Racing เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น2จำพวกใหญ่ๆด้วยกันนะครับ แบบแรกก็คือสำหรับสายหมอบเด็กแว้นเด็กแซดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ชอบแบบหมอบยาวๆ รถมีท่งมีท่อมีคอกองมีทุกอย่างครบ ไม่ว่าจะเป็นไล่ข้างท่อเฟืองหรือข้าง open ก็คือเน้นแบบล็อกคันเร่งไปยาวๆครับผมหมอบคนเดียว ชามประเภทนี้ผมก็จะทำ องศาหน้าชามค่อนข้างมากหน่อยนะครับ เพื่อความปี๊ดปาร์ตในการขึ้นที่รุนแรงนะครับ และระยะบีบสายพานก็จะมากกว่า standard พอสมควรนะครับ เพื่อให้สายพานมันขึ้นได้สูงกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าสายพานจะขึ้นได้สูงเพียงใดนั้น สุดท้ายมันก็อยู่ที่ตัวสายพานด้วย ถ้าสายพานใหม่ๆตึงๆ ก็อาจจะไม่ขึ้นสูงเท่าสายพานที่ใช้งานมาสักระยะหนึ่ง ทีนี้ ต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้สายพานเนี่ยมันมีองศาของมันอยู่แล้ว และชามเดิมๆมันก็ทำองศามารับกับหน้าสายพาน คือเอาง่ายๆชาม standard จับสายพานเต็มหน้า ชามแบบที่1สำหรับแว้นหรือหมอบเนี่ยก็จะจับสายพานได้น้อยลงนะครับ ไม่เต็มหน้าเพราะเรามีการปรับเปลี่ยนองศาการบีบใหม่ แล้วก็จะมีการบีบสายพานที่ค่อนข้างเยอะ ความแรงมันต้องแลกอ่ะ พอบีบเยอะเนี่ยก็คือสายพานอาจจะต้อง เปลี่ยนบ่อยกว่า standard หน่อยใช่ไหมสมมุติอายุการใช้งาน standard นี่สมมุตินะ บอกว่า 5,000 6,000 โลค่อยเปลี่ยนใช่ไหมอันนี้ก็อาจจะ 3,000 โลค่อยๆเปลี่ยน ซึ่ง อายุการใช้งานของสายพานสั้นลงแน่นอน แต่ผมคิดว่าไม่ใช่เป็นปัญหา เพราะว่าต้องแลกมาเรื่องของความแรงโอเคนะครับ และอันดับที่2นะครับ ชาม สำหรับ สาย touring ผู้ใหญ่ขับขี่คนตัวใหญ่เหมือนผม หรือชอบขี่ไปกับแฟนเนี่ย ผมก็จะใช้ชามอีกองศาหนึ่งนะครับ ขึ้นเขาบ่อยอะไรอย่างเงี้ย องศาหน้าชามเนี่ยคือผมจะปรับน้อยมากนะครับ เพื่ออะไร การที่เราตัวหนักตัวใหญ่เนี่ย ถ้าเราใช้องศาน้อยๆเนี่ย โอกาสลื่นของสายพานสายพานจับไม่อยู่มีสูงนะครับ อันดับ2 touring เดินทางไกล เราต้อง ใช้องศา ที่ ไม่มากไม่เพี้ยนจากของเดิม และระยะบีบก็ไม่ได้บีบจากของเดิมมาก เพื่อความคงทนของสายพานนะครับ เพราะว่าจะมาเปลี่ยนแบบบ่อยๆเหมือนสายหมอบก็ไม่ใช่ ถูกไหม โอเค เพราะฉะนั้นชามของผมก็เลยแบ่งเป็น2แบบหมอบยาวๆเน้นหน้าไมค์ กับตัวใหญ่ๆ touring อย่างเช่นหมอบยาวๆเน้นหน้าไมค์ ผมทำชามเนี่ยล้อลอยเลย ตัด 140 นะครับ สายแว้นหมอบยังไงก็ตัดนะครับผมหมอบยาว38 35 37 แต่สำหรับ touring ตัวใหญ่เนี่ย เราไม่ได้ทำชามให้มันตัด 140 เลย เราทำให้ตัดสัก 135 เพราะว่านั่ง 2 ยังไงได้ 130 ก็โอเคแล้วใช่ไหมล่ะ 130 กว่าก็โอเคแล้ว พอเราปรับเรื่องของรอบที่ตัดไม่ตัดเนี่ยมันเกี่ยวอะไรไอ้รอบที่ตัดไม่ตัดก็คือตรงนี้ครับผม นี่คือ องศาของร่องเม็ดนะครับผมองศาของร่องเม็ด ถ้าองศามันนอนมากอย่างเงี้ย นะครับ องศามันนอนมากอย่างเงี้ย คือเรื่องของการตัดรอบมันตัดลึกกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นคนตัวใหญ่เม็ดมันจะขึ้นไม่ไหวนะครับ เม็ดมันจะขึ้นไม่ไหว และอีกอย่างหนึ่งมันจะกินแต่เม็ดเบานะครับ มันจะไม่ค่อยกินเม็ดหนัก เพราะฉะนั้น เราต้องใช้เม็ดหนัก ไอการน้ำหนักเม็ดเนี่ยมันสำคัญครับ มันก็เหมือนพวกผู้เล่หรือจานไฟเนี่ยครับ คือช่วยในแรงเหวี่ยงของข้อเหวี่ยงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจากที่องศา ตัดของเด็กหมอบ 140 อยู่อย่างนี้ใช่ไหมกินเม็ดเบาหน่อย สาย touring สายอะไรผมก็จะลดลงมาปึ๊บอยู่อย่างนี้ ทีนี้เรื่องน้ำหนักของเม็ดนะครับ สมมุติว่าผมให้เม็ดไป 60 กรัมนะครับ ชามแต่งของผมไล่บวกลบไม่เกิน 4 กรัมคุณเจอแน่นอนอ่ะเช่น 60 กรัม คุณจะไล่เป็น 58 ก็ได้ หรือ 62 63 64 ก็ได้ ไล่หาแค่นี้พอครับ ไม่หนีไปไหน แล้ว trick นะครับในการใส่ ชามเม็ดเนี่ย นะครับ ถ้ามีเม็ดเบากว่าให้เอาเม็ดเบาไว้หน้า คุณจะจินตนาการยังไง คุณก็จินตนาการอย่างนี้นะครับ ง่ายๆ นี่ รถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่อย่างนี้ สายพานชามต้องหันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม หมุนไปหน้าอย่างนี้ หมุนไปหน้าเฮ้ยเฮ้ยสายพานมันทำงานหมุนไปหน้าอย่างนี้ พอหมุนไปหน้าปุ๊บ คุณจินตนาการเสร็จแล้วหมุนไปหน้าเสร็จปุ๊บ ร่องเม็ดจะมีเป็นคู่เห็นไหม1 2 1 2 1 2หมุนไปหน้าเม็ดเบานำหน้าเสมอคือเม็ดเบาก็ต้องอยู่ร่องนี้ปุ๊บอันนี้ตามเห็นไหมอันนี้หมุนมาเม็ดเบาก็ต้องอยู่นี้เม็ดหนักตาม อันนี้หมุนปั๊บไปอย่างนี้เม็ดเบาอยู่ร่องนี้เม็ดหนักตาม ไม่ยากนะครับ ไม่ยากสำหรับการใส่ชาม6เม็ดไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องการตั้ง mark นะครับ แต่ถ้าเป็นใส่4เม็ด ค่อนข้างจะซีเรียสชาม4เม็ดกับ6เม็ดไม่เหมือนกันนะครับ ถึงน้ำหนักเม็ดจะเท่ากัน แต่เรื่องอัตราเร่งรอบไม่เท่ากันนะครับผมโอเคนะครับ ถ้าใครสนใจชามก็สามารถสั่งมาได้เลยนะครับ เราศึกษาวิจัยและค้นคว้าอยู่ตลอดเวลา ไม่พอใจใช้งานไงยินดีให้คำปรึกษานะครับ พร้อมจะช่วยแก้ไขช่วยไล่จนกว่าคุณจะได้ ความพอใจนะครับ ซึ่งความพอใจนี้ก็ต้องเอาพอประมาณนะครับ คืออยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ต้องบอกก่อนว่าชามมันทำหน้าที่ของมันได้เต็มที่ เท่าไหร่อะไรยังไง แต่มันไม่ใช่ของวิเศษที่ว่าใส่แล้วทุกคันจะแรงเท่ากัน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความรู้สึกของช่างในการจับอาการนะครับ ว่ารถมันขาดเหลือตรงไหน อย่างเช่นคันนี้สายพานลื่นคันนี้คลัตช์ลื่นคันนี้วาล์วยันคันนี้กองตันอย่างนี้นะครับ คือช่าง ที่ใส่ต้องชำนาญนะครับ แล้วผลงานยังไงก็ออกมาดีโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Like an earthquake.